อะไรที่โชว์มาทีครับ กูรับกลับยูเคก่อนกลับบ้านบ้านเดี๋ยวกูไปกล่อมเกนอน โย่และกูทำมึงอ่ะเละเป็นขี้กูไม่รู้หรอกใครจะผ่านสิบหกคนแต่กูขอให้พวกมึงอะเต็มที่ โย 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 ฮาลิแบน โยปากมึงยังไม่สิ้นกินน้ำนมอย่ามาทำเป็นเอะอะโถไอเด็กสัตว์รู้เปล่ารอบนี้มึงเกะกะ นี่แค่รอบสองมึงไม่ต้องมาถามหรอกใครแชมป์หน้าอย่างมึงไม่น่าแข่งแรปหน้ากลับไปขับมอไซค์แวนบอกพ่อมึงด้วยบอกพ่อมึงด้วยว่ารอบนี้มึงโดนกูตบร้องไห้กลับไปให้พ่อมึงช่วย อายุสิบเจ็ดกูก็ไม่อ่อนข้อเก่าไม่เก่าไม่รู้แต่กูใส่นันยางมาก่อนพ่อ ตอนโดนกูด่ามึงไม่ต้องเบะปากพวกมึงเยอะเปล่าที่พางานกูจะได้เตะฝาก แม่งจะได้จำแม่งจะได้เข็ดหลาบและกูไม่อยากจะเสวนากับไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เด็กกาก ก็เพราะแม่งอ่อนเกินไปแม่งกระจอกเกินไปให้นั่งทางออกเดินไป กูว่าสมองมึงอะมีแมงแดกไอสัตว์ไม่ต้องมาแลบหรอกเอาตังค่ารถไปซื้อแบรนด์แดก โยโยไอ้เหี้ยแม่งเดือดชิบหาย โย ที่มึงแรปมามันดูโง่เง่าต้องใช้ควายสักกี่ฝูงแม่งถึงจะโง่เท่า ขอบคุณทุกคนที่จัดงานให้กูมาจัดการไอเด็กที่โง่ดักดาน กูว่ามึงมีดีที่รถมึงทอดดังแต่ถ้าแรปอย่างเงี้ยกูไม่ฟังหรอกเอาไปให้พ่องฟัง มองหน้ามึงก็รู้แล้วว่าเกรียนจังแหมหัวมึงหน้าตบให้น้องๆโรงเรียนเปิดเรียนยัง บอกจากใจมึงกากไปเห็นหน้ามึงว่างๆตีนกูก็ว่างมึงอยากรับปากไหม อยากเก่งให้มึงไปบ้านกูให้เมียมึงพาไปแม่งเคยไปตอนนั้นแม่งล้านรู้ มึงเลยจับเย็ดเย็ดเย็ดถามเธอว่าหนีมึงทำไมเธอบอกมึงเล็กเล็กเล็ก มองหน้ามึงแล้วนึกถึงบางอย่างไอสัตว์มันคนคิดดูเขี่ยตกรอบมีค่าแค่ทางผ่าน
ขวา
ขอเสียงให้รีเพส
โยโยโย โยโย โยโย โย โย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 
กูบอกไว้ก่อนสองบาทแรกจะไม่ด่ามันเพราะกูกับมันคบกันมานานและกูเป็นเพื่อนกัน แต่คำกูล้ำเหมือนกับนาซาเฮ้ยกูถามมึงหน่อยก่อนแล้วมึงเสพกัญชาหรือยาบ้า ไม่กูไม่ต้องไปถามหรอกดูหน้าแม่งก็รู้ยาบ้าแน่ๆแม่งโดนมาสามดอก ไม่แล้วมึงเสพมากี่ปีถ้ายังไม่ยอมรับเดี๋ยวเรียกตำรวจมาตรวจฉี่นี่ กูว่ามึงกลัวแน่นอนที่มึงไม่มีเมียกูว่ามีผัวแน่นอน ที่แรปช้าไม่ใช่อะไรหรอกคนดูก็จะได้ฟังทันไม่ใช่มามั่วแบบมึงว่าไอหอก แต่กูไม่แดกหรอกเป๊ปทีนมึงก็ควรแดกจะได้ฉลาดไอ้หน้าเล็บตีน เออกูว่ามึงก็โปรดีแต่นอกจากรัวแล้วมีอะไรดีช่วยเอามาโชว์ที อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า คนมาเป็นพันวันนี้กูโคตรจะมันเลยจริงๆวันนี้กูสองคนไม่ได้อยากด่ากันเลย แต่ต้องมาลันวงการไอ้เหี้ยนี่โดนกูด่าขากลับมันคงคลาน กูเหมือนระเบิดตอร์ปิโดแต่มึงแม่งเหมือนกว่าแม่งเหมือนกับเด็กเป็นโปลิโอ จะหากูอีกหลายวาหน้ามึงไม่น่าแรปอย่างมึงน่าจะไปขายยา กูไม่สนละใครคอยคนกระเป๋าเหี้ยนี่เด็กกูว่ามีไฟลอย กูฟังมึงและตลกคนดูแม่งก็ตลกตอนปากมึงโดนส้นตีนกูเข้าประกบ แล้ววันนี้ไอ้เฮียเนี่ยกูก็เพื่อนกัน กูมีสิ่งหนึ่งอยากบอกมึงเว้ยเพื่อนวันเนี้ยกูแม่งโคตรมันเลยว่ะ